กันเลยนะครับผมสต็อกนะครับ MAZDA นะครับผมสาวก MAZDA ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีตั้งแต่ไซส์เล็กไปยันไซส์ใหญ่เลยนะครับผมตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับผมมวยคู่เล็กนะครับ lightweight featherweight นะครับผมมาที่ flyweight นะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆฮะมาจะเป็นheavyweight เลยก็มีนะครับผมตั้งแต่ Mazda 2 Mazda 3 CX-3 CX-5 คนก็ร้องขอมาเยอะเหลือเกินนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็มวยคู่ใหญ่สุดนะครับผมอันนี้คือตัวพ่อ Daddy สีแดงแรงฤทธิ์ตัวสีนี้อะไรนะสี Red So Red Crystal นะครับผมสีที่เท่เหลือเกินสีก็เท่เหมือนกันครับตามชื่อเลยสมชื่อนะครับผม CX-8 ก็มีนะครับเดี๋ยวไปเริ่มที่มวยคู่เล็กกันก่อนนะครับมาเริ่มที่ปลานิโมนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไล่มาปลาฉลามนะครับผมแล้วก็ค่อยไปปลาวาฬตัวใหญ่นะครับผมมาเริ่มที่ปลาหมอก่อนนะครับปลาหมอตัวจิ๋วนะฮะมาด้า2นะครับตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ เมื่อเช้านี้ตอนช่วงบ่าย ตอนเช้าๆผมไลฟ์มาด้า2เบนซินไปแล้วนะครับคันนี้นะที่บอกกันว่าเป็นมาด้า2ดีเซลนะครับผมคันนี้ก็น่าใช้มากๆเลยนะมีคันเดียวคันสุดท้ายแล้วมาด้า2สีแดงประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับก็ประมาณอยู่10ปลายๆเลยนะครับ17กิโลลิตรได้นะครับผมโคตรประหยัดนะครับใช้ในเมืองสบายๆขับน่าใช้น่าขับกันมากเลยคันนี้นะครับเป็นปี 2015 เครื่องดีเซลนะครับผม Skyactiv D เลยนะครับเลขไมล์ก็ไม่เยอะเลยนะครับผม130,000 โลเองรถปี 15 วิ่งโคตรน้อยนะครับราคาป้ายแดงก็แพงมากๆวันนี้มีเงินแค่ 275,000 บาทนะครับผมลดมาจาก 299 จัดได้เลยกับเจ้า Mazda 2 ดีเซล 275,000 เท่านั้นเองเลขไมล์โคตรน้อยเลยนะครับพาชมรอบคันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เบาะภายในนะครับไม่ใช่เบาะมืดๆด้วยนะครับสีสว่างด้วยนะครับภายนอกภายในสวยจัดนะครับผมสวยจัดๆเลยนะครับภายในได้เป็นเบาะแบบว่าสีชานุ่มๆนะครับผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วข้างหลังก็สภาพเดิมๆนะครับ น่าใช้มากๆเลยกับเจ้า Mazda 2 นะครับเป็นรุ่น Skyactiv D เทคโนโลยีนะครับผมเครื่องแน่นขับดีนะครับขับระยะทางไกลนะครับติดใจกันแน่นอนนะครับสาวกวัยรุ่นห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ 258,000 ก็จัดได้เลยนะครับเอ้ย 275,000 275,000 นะครับผมถูกมากๆเลยกับเจ้า Mazda 2 เครื่องดีเซลคันนี้
เลขไมล์เท่าไหร่
และเลขไมล์นะครับกับเจ้า Mazda 2 คันนี้นะครับ ปลาตัวจิ๋วๆของเรานะครับเริ่มต้นที่ตัวไซส์เล็กกันก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูไซส์ใหญ่เรื่อยๆคันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลเลขไมล์130,000 กิโลแท้ๆรถปี 2015 นะครับผมน่าใช้มากๆเจ้า Mazda 2 เครื่องดีเซลนะครับผมมาคันนี้กันต่อคันนี้เรียกนั้นว่าเป็นแฮชแบ็ก5ประตูที่โคตรน่าใช้ดีไซน์หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมเป็นรถญี่ปุ่นที่ออกแบบโคตรหล่อนะครับผมไฟโฉบเฉี่ยวดีไซน์สวยงามโมเดิร์นถูกใจวัยรุ่นนะครับผมคันนี้หล่อจัดๆนะครับได้สีเข้ากับดีไซน์ของเขาเลยนะเป็นสีควันบุหรี่สีเทาเท่ๆแบบนี้นะครับพาดูภายในกันนิดนึงนะครับ Mazda 3 นะครับผมคันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม Mazda 3 น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ เป็นตัว 2.0 SP Hatchback 5 ประตูนะครับ คันนี้เป็นรถที่หลาย ๆ คนตามหากันเยอะที่สุดเลยของรุ่น Mazda 3 นะครับ เป็นรุ่น 2.0 SP รุ่นท็อปที่สุดแล้วของ Mazda 3 นะครับผม คันนี้สวยจะจัดตอบโจทย์วัยรุ่นจะจัด แล้วก็ราคาตกมาจากฟากฟ้าเยอะเหลือเกินวันนี้นะครับผม น่าใช้มาก ๆ เลยได้สีเท่ๆแบบนี้นะครับ Silver Metallic แบบเข้มๆนะครับ ภายในกิ๊บๆแบบนี้ สีเดิมรอบคันเดิมๆโครงสร้างเดิมๆย้ำนะครับ ถ้าเจอว่าเป็นโครงสร้างไม่เดิม รถไม่ดีนะครับผม รถมีอุบัติเหตุมานะครับ มาตีผมมาว่าผมแล้วก็เราจ่ายคืนราคาเต็ม 100%แน่นอนนะครับ คันนี้เรากล้าพูดว่ารถสวยจัดๆนะครับ Mazda CX-3 รุ่นท็อป 2.0 SP นะครับ 5 ประตู Hatchback Mazda 3 นะครับ ปี 2018 10 2018 เลยนะครับ เลขไมล์เพียงแค่แสนกิโลนะครับผมวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ ถ้าเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 20,000 โลต่อปีนะครับผมวิ่งวิ่งน้อยมากๆ ราคาก็ตอนแรกตั้งไว้นะครับ แพงมากๆเลย 448,000 บาทนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 428,000 บาทแล้วกับเจ้า Mazda 3 ตัวท็อปสุดของรุ่นวิ่งโคตรน้อยแสนโลปี 18 นะครับ SP เลยนะครับผม 5 ประตู Hatchback นะครับ ไม่ใช่ 4 ประตูนะ น่าใช้จะจัดนะครับ คันนี้นะครับสาวกวัยรุ่นห้ามพลาดเลย หรือจะต้องการประหยัดก็เอาดีเซลไปนะครับผม อันนี้เราเริ่มแบบไซส์เล็ก ๆ กันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ไป อันนี้เป็นปลาหมอนะครับผม goldfish นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไล่ไปปลานิโมปลาฉลามกันต่อนะครับว่ามันรูปลาใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ คันนี้นะครับผม CX-3 นะครับ เรามี 2 คันใหม่จัดๆนะครับผมใครต้องการรถแบบว่า ใหม่หน่อยนะครับ เรามีตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คันนี้ใหม่จัดๆเลยนะครับ Mazda CX-3 เป็นรุ่น 2.0e ทั้ง 2 คันนะครับผมคันนี้ได้เป็นสีเทาควันบุหรี่แบบว่าเท่ๆเข้มขรึมปี 2021 ของแท้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเลขไมล์โคตรน้อยนะครับผมเพียงแค่ 60,000 กิโลนะครับ ไม่ได้วิ่งเลยนะครับก็คือออกจากท้องแม่ก็นอนอยู่เฉยๆอย่างเดียวนะครับผม 60,000 โล อันนี้ยิ่งวิ่งกันไปกันใหญ่เลยนะครับ อันนี้ CX-3 อีกคันของเรานะครับ รุ่นเดียวกัน อันนี้ยิ่งวิ่งยิ่งวิ่งน้อยเลย 40,000 โลเองนะครับผมวิ่งโคตรน้อยกันทั้งคู่นะครับ ปี 2021 นะครับผมคันนี้ปี 2020 นะครับสีเอาสีเทาก่อนเลยนะครับผม CX-3 2.0e วิ่ง 60,000 โลแท้ๆนะครับ ราคาป้ายแดงแพงเหลือเกินนะครับ วันนี้ตกมาเยอะมากๆ เกินครึ่งเลยทีเดียว ตอนนี้ราคาเหลือนะครับ ตอนแรกผมตั้งไว้นะครับ 448,000 เราไม่ขายแล้วราคานี้ผมบอกเลยว่ารถกระหน่ำทั้งโชว์รูมนะครับ ตอนนี้รถเยอะมากๆ รถหลายหมื่น คันนี้นะครับผมลดไปเลยนะครับ เหลือ 428 พอนะครับ 428,000 ราคานี้ได้สภาพแบบนี้กิ๊บกิ๊บรอบคันนะครับ มีการ warranty จากทาง CHAWALIT Car รถบ้านชวลิต100%แล้วก็มีใบ warranty ออกให้ซื้อคืน 100%หากพบเจอเป็นโครงสร้างปลอมนะครับผม แล้วก็รถของเรานะครับ ซ่อมศูนย์เลยนะครับผม 1 ปี 30,000 กิโล เครื่องเกียร์รับประกันหลังการขายนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับ ย้ำเป็นเครื่องเกียร์รับประกันหลังการขาย 1 ปี 30,000 โล สวยจะจัดคันนี้หล่อมากๆเลยนะครับ CX-3 ใครกำลังตามหาอยู่นะครับผม เนื้อตัวของเขาฉ่ำๆใหม่ๆเลยนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนร่องรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ กิ๊บกิ๊บได้เครื่อง Skyactiv G นะครับผมเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับผมโฉมใหม่ของ MAZDA แล้วนะครับ พาดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในสวยจัดเลยนะครับกับ MAZDA CX-3 นะครับผมเป็นครอบครัวเล็กๆ Family Car เล็กๆนะครับแน่นอนเลยนะครับคันนี้นะครับน่าใช้มากๆ สภาพภายในก็เหมือนรถใหม่ป้ายแดง 100%นะครับ น่าใช้มากๆครับ ถือนิ่งๆนิดนึงนะครับตากล้องนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะน่าใช้มากๆเลยนะครับ คันนี้ย้ำนะครับ60,000 โลนะครับ ส่วนคันนี้นะครับได้เป็นสีอีกคันหนึ่งนะคันนี้ Mazda 3 นะครับผมวิ่งน้อยกว่านะครับ เป็นปี 2020 นะครับผม เป็น Mazda CX-3 2.0e ได้สีขาวบอกว่าเท่ๆ modern modern นะครับ อมเทานิดๆ ดูผู้ดีดูสบายตาดูเรียบหรูมากๆเลย เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 45,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับผมเจอไมล์ไม่แท้เอารถมาคืนผมเลยนะครับ เราคัดรถคุณภาพดีแน่นอนนะครับ คันนี้ราคาเคยตั้งไว้ 438,000 ไม่ขายนะครับ ไม่ขายวันนี้ลดมาอีกนะครับ ผมลดมาอีกแล้วนะครับลดกันหน่ำกัน เยอะมากๆเลยนะครับใกล้ใกล้ ใกล้เข้าเทศกาลเมษายนนี้เราจัดโปรโมชั่น festival พิเศษนะครับผม ลดไปเลยนะครับ คันนี้เหลือเพียงแค่ 418,000 เท่านั้นนะครับ กับเจ้า CX-3 เลขไมล์โคตรน้อยนะครับ สวยจัดๆ แล้วก็ภายในเนี่ยออกแบบของ MAZDA เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเรียบหรูมาก มันกินใจวัยรุ่นนะครับผม หรือจะเป็นผู้ใหญ่ต้องการความเรียบหรูเทคโนโลยีเต็มคัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน พาดูภายในอีกทีนะครับผมกับ CX-3 นะครับ น่าใช้จัดๆเลยนะครับ ภายในสวยมากๆเลยนะครับผมไม่มีที่ติกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ได้เดิมๆนะครับผมหน้าจอก็ สวยๆเดิมๆได้บอกแบบว่าไม่มีที่ติกันเลยดีกว่า เส้นด้ายเดินตรงนะครับ แล้วก็เครื่อง Skyactiv ของ MAZDA เนี่ยขับดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใครต้องการจะหาซื้อรถมือสองคุณภาพดีนะครับ ห้ามพลาด MAZDA เลยนะครับ เพราะว่าราคาตกมาจากป้ายแดงเยอะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะเราจัดแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษกับสต็อก MAZDA ของผมทั้งหมดเลยในโชว์รูมนะครับ CHAWALIT CAR ของเรารถบ้านคุณชวลิตนะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือแค่ 418,000 นะครับผมสวยจัดๆเลยนะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับโอเคนะฮะ CX-3 จบแล้วนะครับผมราคาของรถไปหลายหมื่นเลยนะใครสนใจจิ้มลิงก์ในโปรไฟล์ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลย มาดูรุ่นใหญ่กันหน่อยนะครับคันนี้ เป็นรถ Family Car ของแท้ รถยอดนิยม SUV ยอดนิยมที่สุดของ MAZDA แล้วนะครับผมเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ และที่สำคัญเราคัดรถไมล์น้อยมานะครับ ลองไปเช็คในตลาดได้เลยนะครับ ในตลาดหลาย ๆ หลาย ๆ ที่นะครับ หาเลขไมล์แบบนี้ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าเลขไมล์ของเรานะครับ อยู่เพียงแค่นะครับ น้อยมากหลักหมื่นโลเองนะครับผมวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับ คันนี้ 60,000 กิโลนะครับผมส่วนคันนี้ Mazda CX-5 เหมือนกันสีเทา เพียงแค่ 44,000 กิโล ไม่ได้วิ่งเลยดีกว่า แล้วก็รถปี 2019 อันนี้ 18 นะครับผมน่าใช้มาก ๆ เลย
ที่วัชรกรบอกว่ารถสวยมาก
รถสวยมากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราคัดรถคุณภาพดีโครงสร้างเดิมๆนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับ ลูกเจ้าของ CEO มาพูดเองว่ารถสวยนะครับ อยากให้เข้ามาชมรถกันนะครับ ดูจากคลิปนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยแล้ว มาดูตัวจริงสวยงามกว่าในคลิปแน่นอนนะครับ
พี่รัศาถามว่าราคา CX5 CX8 เท่าไหร่ครับ
พี่เลยนะครับ
รัศา
พี่รัศาราคา CX5 CX8 ใช่ไหมครับ บอกเลยว่าตอนนี้ตกจากป้ายแดงมาเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับผม heavyweight นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ คันนี้ CX5 สีขาวของเราปี 18 นะ เลขไมล์60,000 โล วิ่งโคตรน้อยเลยนะครับ เฉลี่ยต่อปีวิ่งไม่ถึงหมื่นโล วิ่งโคตรน้อยเลย ผมเคยตั้งราคาไว้ 628,000 นะครับ วันนี้ครับผมขายโคตรถูกเลยนะครับ เพียงแค่นะครับผม 599 พอแล้ว 599 ลดหนักเลย ใครต้องการนะเอาไปเลยนะครับผม ราคาพิเศษจัดๆนะครับ ผมแอบพ่อมาลดเลยเนี่ย นี่ถ้าเกิดเขาอยู่เขาไม่ให้ราคานี้นะครับใครดูไลฟ์นี้อยู่นะครับผมรีบจองนะ เพราะว่ารถมันเดิมๆนะครับผมสวยมากๆกับ MAZDA CX-5 นะครับผม
ราคานี้ถึงวันไหนครับ
ราคานี้ครับผมให้นะครับผมวันนี้วันที่ 7 นะครับ ถ้าเกิดคุณจองภายใน 5 วันพอนะครับ 8 9 10 11 12 วันที่ 12 นะครับผม ถึงแค่วันที่ 12 เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจองภายใน 5 วันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคานี้พิเศษมากๆเลยนะครับ 599,000 บอกเลยว่าน่าใช้มากๆกับ CX-5 คันนี้ พาดูรอบคันกันนิดนึงนะครับ พาจัดเลยนะครับ ผมสวยจะจัดสีขาวนวลเดิมๆโครงสร้างสวยมากนะครับผม ไม่มีที่ติเลยนะครับ คัดรถคุณภาพดีมาแล้วนี่ผม จัดโปรโมชั่นเอาราคาสู้มอเตอร์โชว์เลยนะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับ อยากได้มาด้าห้ามพลาดเลย เครื่อง Skyactiv ของแท้นะครับ สวยจะจัดพาดูภายในนิดนึง
PHKT ถาม S90 ไมล์เท่าไหร่
S90 ใช่ไหมครับเดี๋ยว
หมายถึงวอลโว่ใช่ไหม
S90 Volvo ใช่ไหมครับคันนี้เลขไมล์150,000 โล เป็นรถปี 2018 ของแท้นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด D4 Momentum เลย เดี๋ยวผมพาไปดู Volvo แป๊บหนึ่งนะครับผมคันนี้สวยจัดหลุดจองมานะครับ แล้วก็ผมเพิ่งจัดแคมเปญโปรโมชั่นล่าสุดเลย มีคันเดียวในโชว์รูม Volvo รถสัญชาติยุโรปนะครับ สวีเดนของแท้ น่าใช้มาก ๆ รถผู้บริหารสุดหรูนะครับ ราคาตอนแรกผมตั้งไว้ 949,000 วันนี้ราคาลดไปเลย 50,000 นะครับผมเหลือเพียงแค่ 899,000 นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าผมลดนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเห็นอยู่รีบเลยนะครับผมไม่ใช่ราคาเดิมแล้วนะครับ ปรับลดมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ราคาไม่ถึง 900,000 แล้ว 899,000 899000 ไปเลยนะครับ กับเจ้า Volvo คันนี้สวยจัดๆนะครับ เป็นรุ่น D4 Momentum ดีเซลล้วน ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลลิตร พาหมุนรอบคันกันเลยนะครับผมสวยจัดๆ เป็นรถผู้บริหารที่น่าใช้มากๆนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยนะครับ เรื่อง safety feature นะครับของเขาเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับ ใครได้ใช้ไปนะครับ ได้จับต้องราคานี้ครับ ไม่ต้องเจ็บตัวเหมือนมือหนึ่งเลยแล้วนะครับผมเป็นมือสองคุณภาพดีนะครับ คันนี้กล้าพูดเลยว่าโครงสร้างเดิมรอบคัน ผมเคยทำคลิป in depth ไปแล้ว ใครได้คันนี้ไป การันตีเลยว่า happy แน่นอนนะครับ เพราะว่าโครงสร้างรอบคันภายนอกภายในสีเดิมหมด แล้วก็ลูกค้าเก่านะครับที่เอารถมาขายนะครับ คือรุ่นพี่ผมเองที่มหาลัยมหิดลนะครับ ผมรักษารถยิ่งชีพนะครับ ผมเข้าศูนย์ครบทุกระยะเลยนะครับ แล้วก็อะไหล่สึกหรอเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับผ้าเบรกโช้คหัวเทียนทุกอย่างนะครับสึกหรอตอนนี้เปลี่ยนของใหม่ปุ๊บเข้าไปแล้วนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยปี 18 แต่ว่าขับออกมา ไปเอาไปขับกันเลยนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงขับดีแน่นอน ขับโคตรดีแล้วก็ปลอดภัยมาก ที่สุดในโลกแล้วเป็นเครื่องดีเซลของแท้ 20 กิโลลิตร แล้วก็สวยจะจัดหล่อจะจัดนะครับ มาที่ CX-5 กันต่อนะครับ CX-5 ผมก็นำเสนอเลย ใครกำลังตามหา SUV ไซส์ใหญ่อยู่นะครับผมราคาทิ้งตกลงมาเยอะมากๆ ผมแอบพ่อมาลดเลยเนี่ย อันนี้ CX-5 วันนี้ราคานี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับผม ราคาไม่เคยต่ำกว่า 600,000 นะคันนี้ ตอนนี้ผมจัด ย้ำนะ ถึงให้แค่ 5 วันนะครับ ถึงวันที่ 12 มีนาคมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจองวันนี้ได้ไปเลยนะครับผมส่งฟรีด้วยนะครับผมอันนี้เลยนะครับผมทั่วไทยนะครับ ใครสนใจนะครับจัดได้เลยกับเจ้า MAZDA นะครับผม ตอนแรก 629,000 วันนี้เหลือ 599 พอ 599 พอ ราคาโคตรพิเศษเลยนะครับ สวยจัดๆนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์น้อยกว่าอีก คันนู้นว่าใหม่แล้วสวยแล้วสีขาวถ้าไม่ชอบนะ คันนี้มาเอาความเข้มขรึมความหล่อไปเลย ผมชอบคันนี้มากๆ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับผมเพียงแค่ 40,000 โลเองนะครับ คันนี้เลขไมล์ 40,000 โล แล้วก็ได้ปี 2019 ใหม่คันนู้นปีหนึ่งนะครับผมพาดูรอบคันกันเลยนะครับ ข้างหลังก็ได้แบบว่าลายคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับผมได้กล้องรอบคันนะครับ ภายในพาไปดูเลยการเดินลงเดินได้สวยจัดๆนะครับ คันนี้ใครพลาดนะครับ ใครพลาดเสียใจแน่นอน เพราะว่าสวยจัดๆเลยนะครับ ภายในนะครับเดิมๆนะครับได้ stitching ได้สีน้ำตาลแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าใสกริ้งนะครับผมเป็นรุ่นแบบว่า Mazda CX-5 ที่สวยงามมากๆ กระจังหน้าสวยจัดๆโครเมียมตัดเทาเข้มนะครับผมหล่อจัดๆเลยนะครับ เป็นรุ่น 2.0C นะครับย้ำเลยเลขไมล์ 44,000 โล ไม่ได้วิ่งเลย ราคาผมเคยตั้งไว้นะครับ 688,000 โคตรแพงนะครับ วันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ เราไม่ขายราคาเดิมแล้วนะครับผมใครต้องการรถ CX-5 นะวันนี้ผมจัดโปรเยอะมากๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดของโชว์รูมเราเลย สวยจะจัดเดิมทั้งคัน รถเหลือเพียงแค่ 658,000 พอ 658,000 กับคันนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ได้ปี 2019 ถ้าเกิดว่า CX-5 คันสีขาวปี 2018 นะครับผมเลขไมล์ 61,000 โลนะครับ คันนี้สวยจะจัดผมจัดโปรพิเศษ 599 เองนะครับ ใครสนใจเอาไปเลยนะครับ เลขไมล์น้อยสุดแล้ว ราคาน้อยสุดแล้ว ไปเทียบได้เลย แล้วเรามี warranty หลังการขายด้วย รับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ MAZDA คันนี้ 1 ปี 30,000 โล จุกๆ ซ่อมศูนย์นะครับ สบายๆกันเลย มาคันนี้ต่อนะครับ คันนี้ย้ำนะครับ 40,000 โลของแท้นะครับ สวยจะจัดราคาผมปรับลงมาแล้วสวยมากๆ ราคาพิเศษนะครับ วันนี้เหลือแค่ 48,000 พอ 648,000 ลดไปเลย ใครอยากได้เอาไปนะครับ เอาไป เอาไป น่าใช้จัดๆนะครับ โอเคฮะ CX-5 นะครับ บอกเลยนะ ผมจัดโปรพิเศษมากๆนะ ไม่เคยจัดราคานี้มานะครับ ใครต้องการซื้อรถช่วงเวลานี้เป็นยุคทองคำแล้วนะครับ คุณรับรถของเราไปไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับผม ใครสนใจรถของเรานะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอสต็อก MAZDA สวยๆของเราจัดโปรพิเศษนะครับ สู้กันเลยนะครับผม ราคาพิเศษสภาพกริบทุกคันนะครับ เลขไมล์คัดมาโครงสร้างเดิมทุกคัน สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ติดต่อเข้ามาโดยตรงนะครับ คันนี้รุ่นใหญ่สุดนะครับ Heavyweight นะครับผม บอกเลยว่าคันนี้หายากมากๆนะครับ เป็นรถ MAZDA CX-8 ใหญ่สุดของตระกูล MAZDA SUV แล้วนะครับ เป็นรถชูโรงของเรา แล้วก็สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ Soul Red Crystal นะครับผมต้องเพิ่มเงิน 50,000 นะครับ แต่ว่าอันนี้ราคาเรารวมไปเลยนะครับ พิเศษมากๆ แล้วก็สีสวยจริงๆ เป็นแดงแบบพิเศษพิเศษนะครับความหมุนรอบคันนิดหนึ่งโลโก้ใหม่แล้วด้วยอ่ะนี่โลโก้กันเลย โลโก้ CX-8 คันนี้บอกเลยว่าดูเรียบหรูดูใหม่แล้วนะครับผม หน้าใหม่หน้าสวยโลโก้แบบว่าผู้ดีผู้ดีนะครับ พาหมุนรอบคันกันนิดนึงนะครับ เป็นสีแดงแบบพิเศษมากๆเลยนะฮะ สวยงามจัดๆนะครับ ได้เครื่อง Skyactiv เหมือนกันนะครับ ใครต้องการรถ SUV แน่นๆ ความปลอดภัยดีๆนะครับผม แล้วก็ขับดีๆนะครับ แล้วก็ราคาตกมาจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะครับ ห้ามพลาด MAZDA CX-8 นะครับผม วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นแรงมากๆเลยนะครับ รถแรงมาก อันนี้ปี 2020 สีแดงนะครับผม เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 โลนะครับ 120,000 โล ราคาเคยตั้งไว้ 769,000 นะครับ ว่าถูกแล้วนะครับ ป้ายแดงโคตรแพงนะครับ วันนี้นะครับผมตั้งลดมาเหลือเพียงแค่ 725,000 บาทพอ 725,000 บาท โคตรน่าใช้กับเจ้า MAZDA CX-8 คันนี้เป็นรุ่นท็อปแล้วครับ ท็อปสุดของ line-up แล้วนะครับ CX-8 แล้วก็ที่สำคัญเป็นรุ่นย่อยเป็น 2.5 SP นะครับ 2.5 SP เป็นเครื่อง 2005 รุ่น SP นะครับ ลองไป search ลองไปเปรียบเทียบ segment กันดู อันนี้เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ พาดูใกล้ๆนิดหนึ่ง CX-8 สีแดง Soul Red Crystal ชื่อเท่ สีก็เท่ด้วยนะครับ เป็นสีแดงพิเศษ ดูเงาเงาดูมีมิติเหลือเกินนะครับ สวยงามจัดๆนะครับผม คันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าใครมาดูไม่สวยนะครับ มาตีเลยนะครับผม สวยจัดพาดูภายในนะครับ กว้างขวางมากๆ เทคโนโลยีเต็มคันเลยนะครับ พาดูภายในนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่ง CX-8 ให้ดูด้วยดีกว่านะ เดี๋ยวดูภายในด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้ากันก่อน ดูข้างหลังข้างหน้าดูพร้อมกันไปเลย คันนี้ออปชั่นเต็มคันนะครับผมบอกเลยว่าเรียบหรูมากๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์ MAZDA Mazda รู้อยู่เป็นแบรนด์ที่ออกแบบ modern ดู luxury ดูแบบว่าผู้ดีในราคาประหยัดที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ คันนี้นะฮะสวยจะจัดแล้วก็ข้างหลังเนี่ยออปชั่นเต็มๆนะครับให้ตากล้องพายมาข้างหลังนิดนึงนะครับ ผมเข้ามานั่งข้างหลังคันนี้นะครับได้เบาะเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับผมแผงประตูข้างสวยจะจัดมี accent ลายไม้นุ่มๆนะครับตัดโครเมียมสะท้อนแสงดำ stitching เทานะครับภายในได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเบาๆนะครับผมเข้ามานั่งตรงกลางให้ดูนิดนึงนะครับนี่ให้เห็นทั้งสองฝั่งนะครับภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลเบาๆ stitching เดิม ข้างหลังควบคุมแอร์จากข้างหลังได้เลยนะครับอุณหภูมินะครับปรับ ปรับ temperature ตรงนี้นะครับลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิปรับความแรงของตัวฮีเตอร์ด้านหลังก็ได้นะครับขับขึ้นเชียงใหม่หนาวตูดก็กดได้เลยนะครับปรับแอร์เปิดแอร์ลดแอร์เพิ่มแอร์นะครับไม่ต้องง้อคนขับเลยนะครับผมเรามีพื้นที่ส่วนตัวของเราด้านหลังสบายๆกว้างขวางแบบนี้นะครับผม
ไม่เยอะไหมครับ
เลขไมล์ไม่เยอะเลยครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับรุ่น 2.5 SP นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมน่าใช้มากๆแล้วก็กว้างขวางมากๆใหญ่มากๆนะครับเก็บของได้เยอะมากๆคันนี้ไม่ใช่5ที่นั่งนะเป็น7ที่นั่งนะครับข้างหลังนั่งได้อีกเดี๋ยวให้ถ่ายดูนิดนึงนะครับ เคลียร์เลยคันนี้ตกจากป้ายแดงเยอะเหลือเกินเท่เหลือเกินสี Soul Red Crystal สีพิเศษนะครับเป็นสีแดงที่หล่อจริงๆแล้วก็ภายในกว้างขวางมากๆออปชั่นเต็มๆเป็นรถ luxury ของประเทศญี่ปุ่น Japan ของแท้เลยนะครับ
แดงประมาณ1.7 ล้าน 8
ป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณล้านปลายๆเลยนะครับผมเป็นตัวท็อปนะวันนี้ราคาตกมาเกินครึ่งราคาตกมามากกว่า 60-70% เหลือเพียงแค่นะครับวันนี้725,000 บาทผมจัดราคาพิเศษเลยนะครับไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนตอนแรกตั้งไว้ 769,000 ผมแอบพ่อมาลดกันเลยทีเดียวนะครับผมขายไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับเพราะว่ารถเราสวยจัดนะครับโครงสร้างเดิมที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับผมน่าใช้มากๆเลยนะครับกับเจ้า MAZDA CX-8 นะครับสรุปไวๆหน่อยนะครับผมอันนี้ CX-8 เป็นตัวท็อปรุ่น 2.5 SP นะครับผม <laughs> ตากล้องยืนได้ไหมเอ่ย อันนี้สวยจะจัดรุ่น 2.5 SP ปี 20 นะครับ เลขไมล์129,000 โล 129,000 โลผมแล้วลดราคาจากตอนแรก 769 เหลือ 725,000 พอนะครับเอาไปเลยนะครับผมสวยจะจัด MAZDA CX-5 ไปนะครับมาดูกันนะครับผม ใครกำลังตามหา CX-5 นะผมจัดโปรพิเศษแล้วนะครับผม คันนี้นะครับ เป็น CX-5 รุ่น 2.0C สีเทา ปี 19 เลขไมล์แท้ 40,000 กิโลวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับผมเคยตั้งราคานี้ไว้ 688,000 นะครับวันนี้นะครับเหลือเพียงแค่658 พอ658
ตอนแรกเขาลด64
เอ้ย648 648 648 648,000 กับคันนี้โคตรน่าใช้โคตรใหม่โคตรกริบเลขไมล์น้อยสุดในตลาดสภาพกริบๆนะครับเมื่อกี้ผมจะขาย658นะครับตากล้องเตือนบอกว่าเอ้ย648ไม่ใช่เหรอ648ตามนั้นเลยนะครับผมรถเยอะมากๆเลยนะเนี่ยนะผมไม่อยากยกเยอะขนาดนี้นะแต่ว่าแล้วรถมันสวยจริงๆไงโครงสร้างเดิมจริงๆแล้วรับประกันหลังการขายจริงนะครับผม1ปี 30,000 กิโลซ่อมศูนย์นะครับเครื่องเกียร์นะครับหลังการขาย1ปี 30,000 โลซ่อมศูนย์เลยมาด้าเลยของแท้นะไม่ต้องกังวลเลยมาดูคันนี้กันต่อนะครับคันนี้ผมก็บอกเลยว่ารถจุกที่สุดเลยนะครับผม MAZDA CX-5 คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ 60,000 โลเองนะครับ คันนี้ผมลดเหลือ 599,000 ถึงวันที่12 มีนาคมเท่านั้นนะครับ5วันเท่านั้นนะคุณรีบมาจัดไปนะครับเพราะว่ารถมันสวยจัดถ้ามาดูไม่สวยนะผมแถมเงินให้20,000 บาทเลยนะครับผมเอาไปเลย 20,000 บาทเงินผมเองด้วยให้ไปเลย ไม่ต้องง้อใครนะครับบอกเลยว่ารถสวยจะจัดนะครับไซส์ใหญ่ไซส์กลางมาดูไซส์ CX-3 กันเลยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวอมเทาแบบผู้ดีผู้ดีนะครับผมน่าใช้มากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น CX-3 สีขาวนะครับ 2.0e นะครับเลขไมล์ คันนี้เพียงแค่ 45,000 กิโลเองนะครับ ราคาเคยตั้งไว้ 438,000 วันนี้ลดเหลือ 418 เท่านั้นเองนะครับ สวยจัดๆกับเจ้า MAZDA CX-3 คันนี้นะครับผม น่าใช้มากๆเลยนะครับ เลขไมล์น้อยมาก ใหม่มาก เป็นรถปี 2020 นะครับ ส่วนคันนี้สีเทานะครับ ใหม่ขึ้นมาอีกปีหนึ่ง ปี 2002 2021 2021 เลยนะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 60,000 กิโลเท่านั้นเอง ราคาผมเคยตั้งไว้ 448 วันนี้เหลือ 428 428 พอ น่าใช้มาก ๆ ราคาสมเหตุสมผลแน่นอนนะครับ ใครอยากดูรถมาลอง test drive ได้เลยนะครับ ปักหมุดบน Google Map ว่า Chawalit Car รถบ้านชวลิตได้เลยนะครับ ผมอยากขายจริง ๆ นะครับ รถเราอยากส่งต่อรถคุณภาพดี ส่งต่อความสุข ส่งต่อความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือให้ลูกค้า ทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับ เอารถไปไม่ต้องกังวล เพราะว่ารถของเราคัดคุณภาพมาแล้วนะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ด้วยอีก 1 ปี 30,000 กิโล เมื่อก่อนผมรับประกันแค่ปี 10,000 กิโลนะครับ เราไม่ใช่ซ่อมศูนย์นะครับ ตอนนี้ 1 ปี 30,000 กิโลซ่อมศูนย์ เฉพาะรถที่อายุไม่เกิน 10 ปี เลขไมล์ก็ไม่เกิน 200,000 โล เรารับประกันของแท้เลยนะครับ ซ่อมศูนย์ เครื่องเกียร์ 1 ปี 30,000 โลซ่อมศูนย์นะครับ คันนี้สวยจะจัดนะครับผม มาดูที่คันนี้กันต่อเลยนะครับ มีคันเดียวนะ MAZDA 3 Hatchback 5 ประตูตัวท็อป SP นะครับ น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ MAZDA 3 คันนี้เป็นตัว Hatchback ด้วยนะครับ เป็น 5 ประตูที่เท่มาก ๆ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร รถปี 18 นะครับผมเลขไมล์แสนเดียวเองนะครับ ราคาผมตั้งโคตรถูกแล้ว 428,000 นะครับ เอาไปเลย 428,000 นะครับ มาดูน้องเล็กสุดของเรานะครับผม น้องจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ คันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เป็น MAZDA 2 Diesel Skyactiv D นะครับผมเป็นเครื่อง Skyactiv ทุกคันเลยนะครับ ขับดีแน่นอนเป็นเกียร์ Auto Transmission เกียร์อัตโนมัติที่ขับเคลื่อนแบบขับสนุกแล้วทางไกลบอกว่าติดใจแน่นอน ใครยังไม่เคย ใครขับ CVT มานะครับ แล้วมาขับออโต้แบบว่าเกียร์ Transmission Auto ของ MAZDA บอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับผม คันนี้เป็นตัวดีเซลนะครับ Skyactiv D นะครับผมย้ำเลยนะครับ ปี 15 เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่130,000กิโลนะครับผมราคา 275,000 ไม่แพงเลยนะครับผมเอื้อมถึงแน่นอนนะครับ ราคาน่ารักน่ารักกันเลยนะครับ รถก็น่ารัก ราคาก็น่ารักนะครับผมสนใจจัดได้เลยนะครับ MAZDA 2 MAZDA 3 CX-5 2 คัน CX-5 จัดราคาพิเศษสุดยอดเลยนะครับผมเลขไมล์น้อยจัดแล้วก็ CX-8 พ่อใหญ่นะครับรุ่นใหญ่นะครับผมสวยจัดๆนะครับ แอบพ่อมาลดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู Volvo นิดหนึ่งมาได้เรียบร้อยแล้วนะ ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาเลยนะครับ รีบๆเลยนะครับ เพราะว่ารถเราขายดีมาก คัดคุณภาพดีๆ มาให้ทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมประกาศเลยนะครับ รับประกันหลังการขายแล้วเพิ่มมาแล้ว warranty เชื่อมั่นกันเลยนะครับผม 1 ปี 30,000 กิโลซ่อมศูนย์นะครับผมน่าใช้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรคุณไม่ต้องกังวลนะครับ เราดูแลคุณแน่นอนนะครับ เราขายรถลงไปแล้วไม่ทิ้งลูกค้านะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ Volvo นะครับคันนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีว่าเราจัดโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษ ลดราคาแบบว่าสวยจัดๆ ราคาไม่ถึง 900,000 แล้วราคาป้ายแดงออกห้างคันนี้รุ่น Momentum D4 นะครับเป็น Volvo S90 นะครับผมเป็นผู้ดีสวีเดน Top of the Line ของ segment เขาแล้วนะครับเป็นดีเซลล้วนนะครับไม่ต้องไปกังวลเรื่อง plug in เรื่องระบบไฟฟ้ายุโรปนะครับผมคันนี้ดีเซลล้วนๆประหยัดน้ำมัน 20 กิโลลิตร ราคาผมเคยตั้งไว้ 949 949,000 ผมไม่ขาย วันนี้ลดมาเลย 50,000 เหลือ 899 นะครับผมสวยจะจัดราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับใครได้ไปรีบๆเลยนะครับใครยังลังเลอยู่เลิกลังเลใครยังไม่มั่นใจอยู่ขอให้มั่นใจนะครับใครที่ยังกลัวๆอยู่นะครับอยากให้ไปสืบประวัติเรานะครับเพราะว่าเราทำประวัติรถยนต์มือสองเนี่ยมาทั้งชีวิตเลยตั้งแต่พ่อผมมาถึงผมนะครับ30 กว่าปีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจเชื่อใจไว้ใจกับเรารถบ้านคุณชวลิตนะครับเรามีตัวตนในโลกโซเชียลมานานมากๆเลยนะครับมีประวัติชัดเจนนะครับออกรายการทีวีมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถของเราทุกคันนะครับ คัดโครงสร้างดีประวัติดีมีที่มาที่ไปชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ไว้ใจกับเราคันนี้สวยจะจัดเจ้าของเก่าเป็นรุ่นพี่ผมที่มหาลัยเปลี่ยนอะไรสึกหรอไปหมดแล้วราคาลดไป 50,000 เหลือ 899 ไม่เอาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับสวยจะจัดพาวนรอบคันรอบหนึ่งนะครับผมสวยมากๆเลย มันน่าใช้มากๆเป็นรถผู้บริหารสวีเดนของแท้นะครับระบบความปลอดภัยเต็มคันนะครับใครลังเลอยู่นะครับไม่ต้องลังเลเลยนะครับใครกลัวเรื่องอุบัติเหตุเรื่องแบบว่าอุบัติเหตุนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่ามันปลอดภัยมากโครงสร้างแข็งแรงมากระบบ safety feature เขาดีมากๆไฟหน้าสว่างมากๆมี Pilot Assist ควบคุมในเลนนะครับ Emergency Braking นะครับแล้วก็ระบบของเขาเป็นเซ็นเซอร์คุณภาพดีจากยุโรปแน่นอนนะครับผมน่าใช้มากๆไฟหน้า contour นะครับ LED สวยๆแบบนี้คุณจะซื้อไม่ซื้อได้ยังไงนะครับน่าใช้รถมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับผมน่าใช้มากๆแล้วก็ผมกล้าพูดว่าคันนี้ใครได้ไปโชคดีมากๆนะครับราคาลด 50,000 ตอนแรก 949 เหลือ 899 นะครับสนใจเอาไปได้เลยนะครับมาลอง test ได้เลยเป็นเครื่องดีเซลล้วน D4 Momentum ป้ายแดง 3 ล้านวันนี้ 949 ไม่ขายเหลือ 899 พอนะครับผมก็ประมาณนี้ครับวันนี้ผมพาดูสต็อก MAZDA นะครับของเรา MAZDA 2 ดีเซล MAZDA 3 CX-3 นะครับ CX-5 นะครับแล้วก็รุ่นใหญ่ Daddy สุดเลยคือ CX-8 นะครับหล่อจัดๆนะครับมีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่คุณชอบรุ่นไหนไซส์ไหนชอบเล็กหน่อยก็เอาเล็กไปชอบกลางๆไม่ใหญ่ไปพอดีพอดีก็เอาไซส์กลางไปชอบไซส์ใหญ่จัดนะครับชอบใหญ่ๆแข็งแรงโตๆก็เอาไซส์ใหญ่ไปนะครับผมพิเศษเลยนะฮะแล้วก็ราคาวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นแรงมากๆนะครับใครสนใจรีบเลยนะครับผมโปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่ 12 มีนาคมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครต้องการจับจองนะครับจัดได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ Volvo ก็เหมือนกันนะครับ
โชว์รูมอยู่ที่ไหน
Volvo ก็เหมือนกันนะครับลด 50,000 นะครับผมจาก 949 เหลือ 899 ย้ำนะครับโปรโมชั่นนี้พิเศษมากๆเลยนะครับโชว์รูมของเราตั้งอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับผมเรามาสร้างทุ่มทุนสร้างโชว์รูมใหม่ไปกว่า 50 ล้านนะครับผมให้ทุกคนเชื่อมั่นไว้ใจมั่นใจกับเราได้เลยนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยติดถนนบรมราชชนนีนะครับผมตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเราอยู่ฝั่งขาเข้านครปฐมนะครับผม ใช่ ขาออกกรุงเทพขาออกกรุงเทพแล้วกันง่ายๆนะครับวิ่งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลก่อนถึงเซ็นทรัลประมาณ 500 เมตรนะครับจะเจอเราหรือถ้าเอาชัวร์ๆเลยนะครับคุณปักหมุดบน Google Map มาว่า Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตได้เลยนะครับเจอเราแน่นอนเป็นตึกโชว์รูมสร้างใหม่ modern มากๆนะครับสีดำนะครับผมติดถนนใหญ่เลยนะครับมาลองเจอกันนะครับผมใครสนใจนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับถึงวันที่ 12 มีนาคมเท่านั้นรีบๆเลยนะครับผมบอกเลยว่า โปรโมชั่นนี้สายไหมแน่ๆครับมีคนโทรเข้ามาแน่นอนนะครับผมรีบๆจับจองกันได้เลยนะครับ Volvo ก็มีนะครับผม MAZDA ก็สวยนะครับจัดได้เลยนะครับวันนี้ผมมาเสนอแคมเปญพิเศษประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับรับประกันหลังการขายนะครับสำหรับรถ MAZDA ของเรานะครับผม1ปี 30,000 โลซ่อมศูนย์เลยนะครับผมสวยมากๆนะครับมีปัญหาอะไรคุยกันนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ